หมอยงเผย เหตุใดจึงพบเชื้อโควิด สิบเก้า จากคนที่กักตัว สิบสี่ วันแล้ว หลังมีข่าวจนแตกตื่น วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีที่มีข่าวแตกตื่นว่าตรวจพบคนไทยติดโควิด สิบเก้า ในประเทศ จนกลายเป็นเหตุแตกตื่นไปทั่ว ซึ่งทางศบค ได้ออกมาแถลงว่า กรณีดังกล่าวนั้นมีหญิงสองรายที่เข้าข่าย รายแรกเป็นการค้นพบซากเชื้อไม่สามารถติดต่อได้ ส่วนอีกรายต้องรอผลแลบลักษณะคล้ายรายแรก ล่าสุด ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สี่ ปัจจัย เรื่องการที่หญิงไทยทั้งสอง มีซากเชื้อ ดังนี้ หนึ่ง ระยะฟักตัวของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สองถึงเจ็ด วัน อาจพบได้ถึง สิบสี่ วัน อาจมีโอกาสพบได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ดังนั้นคนที่ถูกกักตัวใน state quarantine แล้ว สิบสี่ วัน จะมีการแนะนำให้ไปกักตัวต่อที่บ้านเพิ่มอีก สิบสี่ วัน สอง การตรวจพบหลังจากที่กักตัวแล้ว สิบสี่ วัน ก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งอาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ขณะที่อยู่ในสถานกักกัน การอยู่ในสถานกักกัน ซึ่งต้องเคร่งครัด ไม่ให้มีการพบปะกัน ทั้งระหว่างคนที่กักกัน หรือบุคคลภายนอก สาม โอกาสที่ผู้ป่วยจะติดเชื้อในไทยเป็นไปได้น้อยมาก เพราะในไทยไม่มีผู้ติดเชื้อมาแล้วกว่า แปดสิบ วัน สี่ คนนั้นอาจจะติดเชื้อมาจากต่างประเทศ แต่พอมาในไทยแล้วเชื้อน้อย จนตรวจไม่พบ แต่ต่อมากลับตรวจพบ ก่อนหน้านี้ได้มีการทำการศึกษากับสำนักการแพทย์และสำนักอนามัย กรุงเทพมหานคร พบว่าผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า นั้น ก่อนออกจากโรงพยาบาลก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว แต่เมื่อติดตามอีกก็พบว่าคนไข้มีเชื้อ แต่ปริมาณน้อยมาก ในจำนวน สองร้อยสิบสอง ราย พบในช่วง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ ซึ่งพบได้ในผู้ป่วยร้อยละ หกจุดหก และเนื่องจากไวรัสที่พบนั้นน้อยมาก จึงไม่สามารถแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้ ดังนั้นการพบเชื้อดังกล่าว ผู้ป่วยไม่มีอาการรวมทั้งการตรวจปริมาณไวรัสถ้ามีเป็นจำนวนน้อย โอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นก็น้อยมาก ดังข้อมูลในการระบาดรอบแรกที่เราได้ทำการศึกษาถึงแม้จะตรวจพบเชื้อก็ไม่พบว่าแพร่กระจายไปสู่ผู้ใดเลย หมอยงเผย เหตุใดจึงพบเชื้อโควิด สิบเก้า จากคนที่กักตัว สิบสี่ วันแล้ว หลังมีข่าวจนแตกตื่น วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีที่มีข่าวแตกตื่นว่าตรวจพบคนไทยติดโควิด สิบเก้า ในประเทศ จนกลายเป็นเหตุแตกตื่นไปทั่ว ซึ่งทางศบค ได้ออกมาแถลงว่า กรณีดังกล่าวนั้นมีหญิงสองรายที่เข้าข่าย รายแรกเป็นการค้นพบซากเชื้อไม่สามารถติดต่อได้ ส่วนอีกรายต้องรอผลแลบลักษณะคล้ายรายแรก ล่าสุด ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สี่ ปัจจัย เรื่องการที่หญิงไทยทั้งสอง มีซากเชื้อ ดังนี้ หนึ่ง ระยะฟักตัวของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สองถึงเจ็ด วัน อาจพบได้ถึง สิบสี่ วัน อาจมีโอกาสพบได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ดังนั้นคนที่ถูกกักตัวใน state quarantine แล้ว สิบสี่ วัน จะมีการแนะนำให้ไปกักตัวต่อที่บ้านเพิ่มอีก สิบสี่ วัน สอง การตรวจพบหลังจากที่กักตัวแล้ว สิบสี่ วัน ก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งอาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ขณะที่อยู่ในสถานกักกัน การอยู่ในสถานกักกัน ซึ่งต้องเคร่งครัด ไม่ให้มีการพบปะกัน ทั้งระหว่างคนที่กักกัน หรือบุคคลภายนอก สาม โอกาสที่ผู้ป่วยจะติดเชื้อในไทยเป็นไปได้น้อยมาก เพราะในไทยไม่มีผู้ติดเชื้อมาแล้วกว่า แปดสิบ วัน สี่ คนนั้นอาจจะติดเชื้อมาจากต่างประเทศ แต่พอมาในไทยแล้วเชื้อน้อย จนตรวจไม่พบ แต่ต่อมากลับตรวจพบ ก่อนหน้านี้ได้มีการทำการศึกษากับสำนักการแพทย์และสำนักอนามัย กรุงเทพมหานคร พบว่าผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า นั้น ก่อนออกจากโรงพยาบาลก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว แต่เมื่อติดตามอีกก็พบว่าคนไข้มีเชื้อ แต่ปริมาณน้อยมาก ในจำนวน สองร้อยสิบสอง ราย พบในช่วง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ ซึ่งพบได้ในผู้ป่วยร้อยละ หกจุดหก และเนื่องจากไวรัสที่พบนั้นน้อยมาก จึงไม่สามารถแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้ ดังนั้นการพบเชื้อดังกล่าว ผู้ป่วยไม่มีอาการรวมทั้งการตรวจปริมาณไวรัสถ้ามีเป็นจำนวนน้อย โอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นก็น้อยมาก ดังข้อมูลในการระบาดรอบแรกที่เราได้ทำการศึกษาถึงแม้จะตรวจพบเชื้อก็ไม่พบว่าแพร่กระจายไปสู่ผู้ใดเลย หมอยงเผย เหตุใดจึงพบเชื้อโควิด สิบเก้า จากคนที่กักตัว สิบสี่ วันแล้ว หลังมีข่าวจนแตกตื่น วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีที่มีข่าวแตกตื่นว่าตรวจพบคนไทยติดโควิด สิบเก้า ในประเทศ จนกลายเป็นเหตุแตกตื่นไปทั่ว ซึ่งทางศบค ได้ออกมาแถลงว่า กรณีดังกล่าวนั้นมีหญิงสองรายที่เข้าข่าย รายแรกเป็นการค้นพบซากเชื้อไม่สามารถติดต่อได้ ส่วนอีกรายต้องรอผลแลบลักษณะคล้ายรายแรก ล่าสุด ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สี่ ปัจจัย เรื่องการที่หญิงไทยทั้งสอง มีซากเชื้อ ดังนี้ หนึ่ง ระยะฟักตัวของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สองถึงเจ็ด วัน อาจพบได้ถึง สิบสี่ วัน อาจมีโอกาสพบได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ดังนั้นคนที่ถูกกักตัวใน state quarantine แล้ว สิบสี่ วัน จะมีการแนะนำให้ไปกักตัวต่อที่บ้านเพิ่มอีก สิบสี่ วัน สอง การตรวจพบหลังจากที่กักตัวแล้ว สิบสี่ วัน ก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งอาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ขณะที่อยู่ในสถานกักกัน การอยู่ในสถานกักกัน ซึ่งต้องเคร่งครัด ไม่ให้มีการพบปะกัน ทั้งระหว่างคนที่กักกัน หรือบุคคลภายนอก สาม โอกาสที่ผู้ป่วยจะติดเชื้อในไทยเป็นไปได้น้อยมาก เพราะในไทยไม่มีผู้ติดเชื้อมาแล้วกว่า แปดสิบ วัน สี่ คนนั้นอาจจะติดเชื้อมาจากต่างประเทศ แต่พอมาในไทยแล้วเชื้อน้อย จนตรวจไม่พบ แต่ต่อมากลับตรวจพบ ก่อนหน้านี้ได้มีการทำการศึกษากับสำนักการแพทย์และสำนักอนามัย กรุงเทพมหานคร พบว่าผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า นั้นก่อนออกจากโรงพยาบาลก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว แต่เมื่อติดตามอีกก็พบว่าคนไข้มีเชื้อ แต่ปริมาณน้อยมากในจำนวน สองร้อยสิบสอง ราย พบในช่วง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์ ซึ่งพบได้ในผู้ป่วยร้อยละ หกจุดหก และเนื่องจากไวรัสที่พบนั้นน้อยมาก จึงไม่สามารถแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้ ดังนั้นการพบเชื้อดังกล่าว ผู้ป่วยไม่มีอาการรวมทั้งการตรวจปริมาณไวรัสถ้ามีเป็นจำนวนน้อย โอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นก็น้อยมาก ดังข้อมูลในการระบาดรอบแรกที่เราได้ทำการศึกษาถึงแม้จะตรวจพบเชื้อก็ไม่พบว่าแพร่กระจายไปสู่ผู้ใดเลย